สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาไปพักโรงแรม 5 ดาวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องว่าจะเป็นยังไง อุ้ยห้อง 603 ตอนนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะ เขาก็จะมีความแปะไว้ว่าห้องนี้แบบคลีนแล้วอะไรอย่างนี้ แน่เข้ามาเลย โอ้ห้องน้ำของเรานะคะ โอ้ ก็จะมีอ่าง มี rain shower นะคะ แล้วก็มีฝักบัวปกติ แล้วก็ อาบน้ำไปมองวิวไปได้ด้วยนะคะ เป็นม่าน เปิดปิดได้ กึกกึกกึก แล้วก็ ของครบ ทุกอย่าง ดูห้องส้วมก่อน ห้องส้วมไม่มีสายฉีดชำระนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการใช้อ่ะ มันขอเขาได้ เขาก็จะเลือกห้องที่มีสายชำระให้เรา แต่ถ้าไม่เลือกมันก็จะเป็นตามที่เขาให้ เพราะส่วนใหญ่ต่างชาติไม่ได้ใช้สายชำระ ไปดูวิวกัน ทีวีนะคะ โต๊ะทำงาน ใหญ่มาก โอ้ยร้อน ว้าว เราอยู่ชั้น 6 นะคะ ก็ไม่ได้สูงมากแต่ก็วิวดีอยู่นะ นุ่มอ่ะ อันนี้ก็ไฟทำงานอีกที่หนึ่งนะคะ
แฟนหนังสือ
ทำงานก็ได้ปะ
โอเคโอเค
แล้วก็โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ นี่ก็มีปลั๊กเปิก โอ้ยไฟนี้ติดได้ไหม
ไม่ ไฟทางเดิน
อันนี้เรียกแม่บ้านนะคะ อันนี้ห้ามรบกวน แล้วก็มาถึงสิ่งสำคัญของเรานะคะ ก็คือเตียง หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สบายจังเลยอ่ะ บาย ตู้เสื้อผ้านะคะ ช่วย ว้าว ตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เขาก็เลยจะไม่มีเสื้อคลุมอาบน้ำให้ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีให้ แล้วก็สามารถเรียกแม่บ้านได้ slipper นะครับ เอามาใส่ก่อน เพราะว่าพื้นเย็นมาก แล้วก็มีเตารีด ไฟฉาย ตามมาตรฐาน โรงแรม อันนี้ล่ะ โอ้ ตู้ทรงตู้เซฟ เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ จึงจึง อันนี้ อ้อ ถ้าจะให้ซักผ้านะคะ ก็เอามาไว้ในนี้แล้วก็เรียกแม่บ้าน โอ้ยได้เป่าผม หมดแล้ว อีกอันนึง ไม่มี <laughs> ทำลอก นี่ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็น ช่วย แล้วก็เป็นช่วงโควิดอีกแล้วนะคะ เขาก็เลยไม่มีมินิบาร์ให้ แต่ถ้าอยากได้อะไรก็ โทรเรียก อันนี้ก็แก้ว นู่นนี่นั่น กาแฟชา โอ้ มีแก้วไวน์นะคะ อุ้ยมันมี2ขนาดด้วยอะ เดี๋ยวคืนนี้จะกินน้ำเปล่าแก้วนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูสระว่ายน้ำ ที่นี่สระว่ายน้ำจะอยู่ชั้นบนสุดนะคะ แล้วก็ช่วงโควิดเขาก็ จำกัดคนเล่น น่าจะ10คน อุ้ยแม่บ้าน อ๋อ สวัสดี พ่อครูมาแล้ว เนี่ยค่ะที่เขาไม่ได้มีเซตไว้ให้ก็ขอเพิ่มไป ไปดูสระว่ายน้ำกัน และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้น 26 นะคะ จะเป็นชั้นสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ วิวตอนเย็นก็จะสวยมากๆ ตอนเย็นก็จะมานั่งดูวิว ลมเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ โอ้ยน้ำตื่นมาก สแกน ชั้นอะไรนะ ชั้น2ไม่ต้องสแกน
ขอน้ำเปล่าเลย
อันนี้นะคะเป็น เอ็กเบเนดิกนะคะ โอ้แซลมอน ค่ะก็กินอาหารเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็มันเป็น breakfast แบบ à la carte เพราะว่าเป็นช่วงโควิด คือจริงๆเขาก็จะมีไลน์บุฟเฟ่ให้ค่ะ แต่ว่าช่วงโควิดก็เลยต้องเป็นเมนูสั่งเอาอาหารแบบดีมาก แล้วก็เบคอนคือ the best แล้วก็ เดี๋ยวเราจะกลับ กันแล้ว ไม่อยากกลับเลยอ่ะเมื่อคืนนอนสบายมากเลยอ่ะเตียงแบบ โรงแรม5ดาวใช่ไหมรวมอาหารเช้า2คน อ่างจากุชิ ไม่ก็ไม่จากุชิเขาเรียกว่าอ่างอาบน้ำเนาะ แล้วก็มีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำครบนะคะ ราคาคิดว่าน่าจะ ห้องก็สัก 5,000 อะ บุฟเฟ่อาหารเช้าน่าจะสักคนละ500ไหม ก็1,000รวมๆแล้วก็น่าจะ 6,000
แต่เราได้มาในราคาเพียง 1,168 บาท
กลับแล้วนะ
ทำอะไรอ่ะ
เก็บของ เก็บแบบว่า แชมพู แล้วก็ ครีมอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไว้เดี๋ยวเขาก็ทิ้งอยู่ดี ก็เอาเก็บกลับไปใช้ที่บ้าน